และตอนนี้นะครับได้เวลาแห่งความสนุกกับโคกอีเลิ้งเริงร่านะครับ
เรื่องนี้นะคะจะออกอากาศนะคะในวันแรกคือเย็นวันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคมนี้นั่นเองหลายๆคนคงยังประทับใจกับโคกอีเลิ้งหรรษาใช่ไหมเรื่องราวที่ชวนอมยิ้มนะคะในตำบลของโคกอีเลิ้งใช่ไหมคะคุณ
ครับ ถูกต้องแล้วครับผม
พระเอกหล่อมาก
ใช่นะครับแต่การกลับมาครั้งนี้นะครับผมปลัดอมชนะจะรับบทโดยคุณอ้วน
ค่ะ
รังสิตนะครับและพยาบาลสาวสวยพบูนะครับรับบทโดยน้องกรีน
ค่ะ
อัษฎาพรนั่นเองครับที่พร้อมจะนำทีมคนในชุมชนนะครับพัฒนาก้าวหน้ากันไปอย่างยั่งยืนครับและ
ใช่แล้วค่ะ งั้นอย่ารอช้าอะไรนะคะ
โอเคไม่มีอะไรครับผม
เอามีแค่ฝากก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
นะคะขออภัยด้วยนะคะแต่ยังไงแล้วตอนนี้บรรยากาศจำลองงานวัดสนุกสนานแน่นอนไปเจอกับเขากันเลยโคกอีเลิ้งเริงร่า
โอเคครับ
นี่อยู่นี่อยู่นี่เร็วๆเลยเดี๋ยวเอากับข้าวไปให้พ่อกับคนไม่ทันหรอก ไปไปไป สายเขาเข้าสายไปตรงนี้ไม่ยอมทำผมกับเจ๊แน่นอนนะ ก็ฉันไม่สวยอะฉันก็เลยต้องแต่งงานกับคนอื่นหน่อยเชื่อสวยงานวัดทั้งทีนี่ขบูจ๋าฉันว่าเธอไลน์ไปชวนคุณประหลัดองค์ชนะมาเที่ยวงานวัดดีกว่าเนาะ ไม่เอาอ่ะผู้ชายมากนักหลายใจแบบนั้นฉันไม่ชวนไม่เอาหรอกฉันไม่ชวนฉันไม่เอาฉันเอา แต่ว่า
บรรยากาศดีดีนะครับ ครอบเยินเคยหันษายังไงวันนี้คอยเลินก็เริงได้อย่างนั้น
ถอยไปเลยถอยไป ฉันจะเอาปิ่นโตไปให้พ่อฉันที่หลังเวที ไม่เป็นไรค่ะ ไปไหนสลับค่ะเดี๋ยวเราไปรำวงด้วยกันดีกว่านะคะไปค่ะรู้สึกว่าบรรยากาศไม่ดีเลยอ่ะ ไปค่ะ ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้อง เร็วๆรีบเข้าให้พ่อเร็ว
รักแฟนเพลงทั้งหลายสองมือลูกกระเป๋าสองเท้าตามเข้ามาใครมาก่อนและอยู่แถวหน้าครับใครมาช้าและอยู่แถวหลังรอบก่อนสามช้ารอบนี้มา
รำวง
รำมองเรื่องรา เวลาว่ามาเถิดมาร่วมใจคนละไม้ละมือเพื่อบังเกิดเมืองนอน คุณพระอวยพรให้ไม่มีโพยภัยคุณพระอวยชัยให้อยู่ในสวัสดี อีเลิงมันไม่สุภาพไม่สุภาพต้องมีคำว่าอีเอาพ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านช่วยที ทั้งไอ้ทั้งอีเป็นสรรพนามไทยไทยไม่ยาวไม่พายใช่คงไม่เรื่องไม่ต้องที เราคงคงที่เรื่องรา ไม่ละว่ามากันมาร่วมใจคนละไม้ละมือเพื่อบังเกิดเมืองนอน คุณพระอวยพร ไม่ครับครับ
เป็นไงล่ะปลัดอมชนะ ได้ข่าวว่าแต่งงานแล้วไม่ได้เข้าห้องหอ สงสัยแม่พระเยนี่ตัดออกจากกองมรดกแล้วมั้ง
คุณประหลัดครับ ถ้าคุณประหลัดไม่มีเงินเนี่ยนะ มากู้กับกำนันคงพ่อของฉันได้นะจ๊ะ เอ่อ ลูกเขยรวยๆอ่ะแม่ยายเธอก็อยากเข้าเล่นหอด้วยแหละ
แต่ไม่รู้อะ ฉันจะไม่ยอมให้ลูกสาวของฉันเนี่ยไปเข้าหอของประหลัดเด็ดขาด ยกเว้นแต่ว่า มันตัดมันต้องได้มรดกร้อยล้าน โอ้โห เอาไม่ได้ร้อยล้านแล้วไม่ยอมให้เลยโอ้เงียบก่อนนะคะมาเองฉันจะบอกอะไรให้นะต่อไปเนี้ยคุณประหลัดก็คงไม่กินปลาร้าเก่าแล้วล่ะคงจะกินปลาแซลมอนแบบ
รู้จักไหมปลาแซลมอนปลาแซลมอน
ปลาซิลให้เราคิดเองบ้างป้า โอ้ยไปคิดเองป้าเร็วๆเลยป้าค่ะ
ฉันยังอยากได้ยินแค่เพียงหนึ่งคำ ฉันยังอยากจะฟังคำเดิมอีกครั้ง ก่อนนี้ที่ว่ารักกัน ในวันนี้ยังเป็นอย่างเดิมหรือเปล่าช่วยย้ำให้ฉันมั่นใจอีกสักครั้ง แม้ว่าโลกจะหมุน ผิดทิศไปแม้อะไรอะไรจะไม่เหมือนเดิม ช่วยตอบได้ไหมว่าเธอที่อยู่กับฉัน เหมือนเคยเพราะว่าในวันนี้ ไม่แน่ใจเหมือนอะไรอะไร ที่เธอเปลี่ยนไปไม่เหมือนเก่า แค่อยากจะรู้ว่ารักของเรายังอยู่ดี
ทำไมอ่ะ นี่เขามาบอก เออนี่ฉันเนี่ยนะ พาพ่อกับแม่ของคุณประหลัดองค์ชนะเนี่ยมาตกลงเรื่องของเธอกับป้าพเยียได้แล้วแหละ เดี๋ยวป้าพเยียนะตอบโอเค จริงเหรอเป็นกันเหรอจริงเหรอ
จริงครับ คุณบูครับผมว่าเรามาเข้าหอกันดีกว่านะครับเราจะได้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองให้โคอีเลิฟได้เริงร่ากัน
ใครบอกว่าฉันจะยอมเข้าหอกับคุณไม่ทราบ
เอา คุณบูครับ คุณบู
วันสแสงฟ้าครามดูสวย เมฆขาวๆทุ่งนาเดินกับสีทองอยู่กับความพอเพียงหากมีเธอเดินเคียงเรารำเต้นระวงกันสุขใจ อยู่เมืองหลวงเขาว่าสะดวกสบายคนบ้านไกลเขาว่าแต่งตัวเฉยเฉยต้องเทรนเกาหลีพกแพ็กกันเลยโทรศัพท์เฉยไม่เหมือนผู้คนบ้านเรา ป่าไม้ ภูเขา เป็นของเราไม่ได้เป็นของใคร บ้านเรา เพื่อแดนสวรรค์วิไลถึงจะไกล ไวไฟก็มาถึง บ้านเรานี้สามจีได้ใช้แล้วมั้ง ถ้าไม่ครั้งต้องนั่งอยู่บนหลังควายงานวัดครั้งนี้พี่ก็จะทำลายไปเซฮายชวนน้องมาเต้นเพลง ป่าไม้ ภูเขา เป็นของเราไม่ได้เป็นของใคร บ้านเรา เพื่อแดนสวรรค์วิไลถึงจะไกล ไวไฟก็มาถึง บ้านเรานี้สามจีได้ใช้แล้วมั้ง ถ้าไม่ครั้งต้องนั่งอยู่บนหลังควายงานวัดครั้งนี้พี่จะทำลายไปเซฮายชวนน้องมาเต้นเพลง
นี่เลยค่ะความสนุกสนานของโคกอีเลิ้งเริงร่านั่นเองจ้า
นี่ขนาดยังไม่ on air นะครับยังสนุกสนานขนาดนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตอยู่ตรงนี้แล้วกันนะคะ
ครับผมคือสนุกสนานจริงเลยอยากจะให้เล่าถึงบรรยากาศเวลาที่ถ่ายทำกันสนุกขนาดไหน ครับคุณอ้วนสนุกขนาดไหนครับ
ครับ สนุกมากครับคุณน้ำก็สัมผัสมาก่อนใช่ไหมครับภาคก่อนหน้านี้
เคยสัมผัสว่าโอ้โหสนุกยังยังบอกไม่ถูก
ก็ เป็นแฟนคลับโคตรเยอะมาก่อนภาคนี้ได้มาเล่นเลย
เยี่ยมนะ
นะ
เยี่ยมนะได้ได้อยู่แบบว่าบรรยากาศแบบว่าท้องทุ่งด้วยเป็นไงสนุกสนานขนาดไหนน้องกรีน
สนุกมากเลยค่ะก็เราแบบมีเหตุการณ์อะไรเหตุการณ์มีเรื่องราวมากมายแล้วเราก็ไปแบบไปเล่นกันที่ทุ่งนาไปขี่ควายอ่าสนุกมากค่ะ
ครับผม และเป็นการประชันบทบาทกันครั้งแรกระหว่างคุณอ้วนแล้วก็น้องกรีนด้วยเป็นไงการเจอกันครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับก็เป็นเกียรติมากครับได้มาร่วมงานกับกรีนครับ
ครับ
เขาเก่งมากและก็สวยด้วยแฟนหล่อด้วย
ฮะ
เออ
อ่ะน้องกรีนนะน้องกรีนแล้วจ้ะเชิญเลย ใส่กลับเลยจ้ะ ใช่เลยจ้ะ
ก็ร่วมงานด้วยครั้งแรกก็พี่ก็น่ารักค่ะแล้วก็ผู้หญิงชอบเยอะผู้หญิงรักเยอะชอบเยอะผู้หญิงหลายคนเออในเรื่องในเรื่องน่ารักค่ะน่ารักก็เป็นการร่วมงานครั้งแรกที่สนุกสนานค่ะ
นะคะอะยังไงแล้วเดี๋ยวให้ช่วยฝากสำหรับพวกอีเลิงเริงร่าด้วยนะคะเพราะมันจะ on air แล้วค่ะ
ใช่ค่ะก็มาตอนใกล้ๆนี้นะคะวันที่ สิบห้า ตุลาคมวันอังคารนี้นะคะก็ยังไงช่วยติดตามบนเวทีสนุกแบบไหนต้องขอบอกว่าในทีวีสนุกยิ่งกว่าค่ะ
ครับนี่แค่น้ำจิ้มนะครับในทีวีมีเยอะครับเหตุการณ์มากมายเลยฝากติดตามด้วยนะครับอังคารนี้แล้วครับ
โคอีแล้วหนึ่งหน้าภาคสองนะคะ
ติดตามความฟินเข้มข้นนะครับของโคกอีเลิงเริงร่าด้วยนะครับขอบคุณทั้งสามคนด้วยครับช่วงหน้านะครับเราพบกับความสนุกในละครแอคชั่นแฟนตาซีนะครับธิดาพญายมครับ